ผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress ได้แก่ ผู้แสดงนำหญิงจากภาพยนตร์เรื่อง แสงกระสือ พันธิราพิพิทยากรครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้กวาดรางวัลไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็มีค่านี้ให้กับหนู ก็หนูจะมายืนตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีทีมงานดีๆ พี่โดม แสงกระสือ พุ่มกับนาคิด พี่เหมียวโปรดิว พี่ไม้ทำเสื้อผ้า พี่แก่ อาร์ตพี่หมูเค็ม พี่ๆทุกคนจริงๆค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆที่ให้โอกาสหนูได้อยู่ในผลงานที่พี่ๆตั้งใจทำมาขึ้นมา ก็แล้วก็ขอบคุณทุกๆโอกาสค่ะ ที่ทำให้หนูเป็นหนูในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่สง่า Transformation M Picture แล้วก็ขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณน้องๆญาติๆทุกคนที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีค่ามากๆสำหรับอาชีพนักแสดงของหนู ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
คุณชดานนท์ดุรงคะเวโรจจากภาพยนตร์เรื่องดิวไปด้วยกันนะค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
เราชื่อดิวอยู่ห้องสามนะ เราพบห้องห้า
เสียงกองเชียร์ดังมากๆ แล้วก็ได้รับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เชิญค่
ก็ สวัสดีครับทุกคนผมนนท์สดานนท์ดุลเวโรจน์ครับ สำหรับ รางวัล นำชายก็ต้องขอบคุณภาพยนตร์เรื่องดิวมากขอบคุณ ซี เจ Major นะครับผมขอบคุณมากจริง เป็นทีมงานเกาหลีที่น่ารักมากคิดถึงทุกคนมากๆเลยขอบคุณที่มาเดี่ยว ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้มาลอง cast ให้ให้เราได้ทำอะไรที่แบบมันมันมัน up scale ขึ้นไปอีกเยอะเลยแล้วก็ ขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณ พี่เหมียวขอบคุณทุกคนที่ดูแลขอบคุณ พี่เวียขอบคุณพี่ผัน แล้วก็ที่สำคัญสำหรับเรื่องดิวนะครับขอบคุณโอมโอมภวัตครับ เคยคุยกันไว้ว่า คุยกันเล่นๆนะนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไปถึงสุพรรณหงส์ได้มันเจ๋งด้วยอะไรเงี้ย ก็ ขอบคุณมากโอมขอบคุณจริง ไว้เจอกัน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยค่ะ
คมเดช จาตุรันต์รัศมีค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณสมาพันธ์นะครับขอบคุณกรรมการทุกท่านที่ให้คะแนน ต้องขอบคุณทาง บี เอ็น เค ด้วยนะที่ ให้โอกาสผมทำหนังเรื่องนี้นะครับขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณนักแสดงด้วยฮะเรื่องนี้นักแสดงสำคัญมาก ทั้งทั้งคู่ทำได้ดีมากเลยนะ ในฐานะผู้กำกับนะฮะ เวลาเราทำหนัง ทีมงานทุกคนก็ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่มาทำงานค่อนข้างจะเหมือนกับตอบสนองเราอะนะฮะ สิ่งที่เราพยายามทำได้ทุกครั้งก็คือว่าพยายามทำให้หนังมันออกมาดีที่สุด แล้วก็ ให้มันเป็นรางวัลในตัวเอง ตั้งแต่ เวลาที่งานมันเสร็จแล้วนะฮะ ดังนั้น เราก็มักจะ พูดกันว่าไม่อยากได้รางวัลไม่อยากได้รางวัลแต่ว่า เวลาได้ทุกครั้งก็ดีใจนะฮะแต่จริงๆผมเชื่อว่าทุกคน ที่ทำหนังไทยกันอยู่ก็ คล้ายๆว่า ทำด้วยความรัก แล้วก็ ทำเพื่อเหมือนกับว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ยจู่ๆก็ตื่นเต้น ทำเพื่อ แก้ปัญหาสังคมอยู่อะ เวลาที่เรารู้สึกว่า คนไทยหัวเราะน้อยไปเราก็ทำหนังตลก เวลาที่เราทำคนไทยกลัวน้อยไป เราก็ทำหนังผี ส่วนผมทำหนังช้าๆเพราะว่า รู้สึกว่าโลกมันหมุนเร็วเกินไป ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
และก็มาถึงรางวัล ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Picture ในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด Film บริษัทซองซาวโปรดักชั่นจำกัดบริษัท Slider Cat จำกัดแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
จะบอกว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติและทรงคุณค่ามากๆครับสำหรับบุคคลในวงการภาพยนตร์ทั้งคนที่ทำงานเบื้องหน้าและคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเลยทีเดียว
หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ กวาดไปหลายรางวัลค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกล่าวอะไรสักนิดนึงครับ เราขอเรียนเชิญท่านนี้เลยนะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่มอบรางวัลทรงเกียรติให้กับ พวกเรา รางวัลนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของทางบริษัท ไอ แอม ในฐานะผู้ผลิตคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์และเพลง และแน่นอนครับในปีนี้นอกจากผลงานเพลงแล้วยังมีผลงานของภาพยนตร์และซีรีส์ให้กับน้องๆอีก ขอขอบคุณพี่คงเดชผู้กำกับของเราพี่ทองดีทีมงานเบื้องหลังทุกท่านนะครับบริษัท Slider Cat บริษัท สองซาวโปรดักชั่น และน้องเจนนิส น้องมิวสิก และน้องๆทุกคนของ บี เอ็น เค ที่ร่วมแสดง ในภาพยนตร์ครั้งนี้นะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าจะขอบคุณแฟนคลับ บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ทุกท่านนะครับที่ร่วมเป็นกำลังใจและสนับสนุนพวกเรามาตลอดขอบคุณครับเดี๋ยวฟังจากน้องเจนิสต่อไหม
ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะที่เลือกอาพวกเรานักแสดงทั้งหมดเลยค่ะใน บี เอ็น เค สี่สิบแปด มาแสดงแล้วก็ให้โอกาสดีๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยจริงๆค่ะว่าทุกคนตั้งใจมากพวกหนูเห็นทุกขั้นตอนการทำภาพยนตร์แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับผม
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของสิกเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย ก็ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะสามารถก้าวมาอยู่ในวงการแบบเอ้ยภาพยนตร์ได้ แต่ก็ได้รับแรงสนับสนุนทั้งจากแฟนคลับทั้งความมั่นใจที่พี่คงเดชมอบให้รวมถึงเพื่อนๆทุกคนก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นรางวัลชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับสิกในปีนี้เลยค่ะ
ค่ะ อ่ะมินนี่ล่ะลูก นำหญิงค่ะ มาแบบ
ค่ะ ก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจแทนพี่ๆทุกคน แล้วก็ ดีใจแทนพี่ๆทีมงานที่ได้รับรางวัลด้วย ก็มีหลายๆคนในเรื่องแสงกระสือค่ะ ก็กว่าจะมาเป็นภาพยนตร์ แน่นอนว่ามันก็ต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ ไม่ใช่แค่แบบนักแสดงอย่างเดียว ก็ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยรายชื่อสมเอ่อที่เข้าชิงทั้งหมดอะไรเงี้ยระหว่างคิดคิดว่าจะเป็นเราบ้างไหมคะแอบคิดอย่างนั้น
เพราะเป็นตัวแม่
ไม่
เออ
ของทุกคนเหมือนกัน
ไม่ค่ะแค่รู้สึกว่าเข้าชิงมันก็มากพอสำหรับนักแสดงอย่างเราแล้ว
เออ
เพราะว่า จริงๆแสงกระสือก็เป็นภาพยนตร์ที่หนูเล่นตอนที่หนูประมาณสิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กว่าจะทำ ซี จี กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะเคี่ยวเข็นมาออกมาเป็นแสงกระสือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
มันตื้นตันจนน้ำตาไหลเลยเนาะ
เมื่อกี้มีสะอื้นสะอื้นนิดนึง
ฝุ่นมันเข้าตาค่ะ
<laughs> อ่านนท์ละลูกครับ
อ่าน้องนนท์ฮะนำชาย
ครับ
ปีนี้ของเราความรู้สึกในการได้รับรางวัลนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอเวลาแป๊บนึงนะ เอ่อ จริงๆก็
ตอบแบบคราวที่แล้วก็ได้ที่ได้
มันก็ มันเป็น ผมว่าหลักๆแล้วความภูมิใจมัน มันไปหาคนอื่นคนรอบๆตัวมากกว่า กับ กับคนที่เขาคาดหวังกับคนที่เขาอยู่กับเราเห็นเราตั้งแต่ ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กอะไรเงี้ย มันมันไปมันไปอยู่กับพวกเขามากกว่าแล้วผมก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้น
ครับมีความรู้สึกว่ามันเกินคาดอะไรยังไงจากที่เราทำมาบ้างไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าผมควรจะรู้สึกอะไรด้วยซ้ำนะเอาจริงๆเอาเอาจริงๆมัน มันเป็นช่วงที่ผมผมค่อนข้างจะหาแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างแล้ว
ครับ
ผมว่าหลักๆแล้วที่ได้จากงานนี้ก็ ก็คงเป็น inspiration จากโดยเฉพาะจากนักแสดงคนอื่นจากหนังเรื่องอื่นจาก คอนเซปต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมันมันช่วยให้ผมยัง มีชีวิตได้ ครับ
พี่คงเดชฝากถึงหนังไทยที่จะเดินหน้าต่อไปในตอนนี้เลยได้ไหมครับ เป็นเป็นตัวแทน
ตัวแทนเลยเหรอฮะผม ไม่น่าใช่ตัวแทนนะ แต่ว่า อย่างที่บอกนะฮะ ก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกคนก็ทำด้วยความรักนะฮะ แล้วก็คิดถึงคนดูเป็นหลัก บางครั้งเวลาเห็นหนังอินดี้แล้วก็นึกนึกว่าแบบเป็นหนังทำตามใจตัวเองไม่ไม่เลยนะจริงๆมันก็เป็นหนังที่ทำแล้วก็คิดว่าแบบ ประเทศเรามันต้องการอะไรอยู่มีเรื่องที่อยากจะสื่อสารออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ยังไงก็ยังอยากให้ดูหนังกันเข้าใจว่าแบบทุกวันนี้ก็สตรีมมิ่งกันจนติดเป็นนิสัยเราเองก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วแต่ว่าก็จริงๆก็อยากจะให้หนังโรงมันมีชีวิตต่อไปนะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนกันมากๆครับ